รู้สึกกายรู้สึกใจไป อย่าปล่อยให้ความเศร้าโศกครอบงำใจ บางทีภาวนาสลดสังเวชอะไรขึ้นมานะก็รู้ทันนะ ไม่ปล่อยให้มันครอบใจ ถ้ามันครอบใจนะใจก็จะอ่อนแอท้อแท้ลงไป ไม่ได้เร่งเร้าตัวเองให้ต่อสู้ ไม่ต้องไปเร่งเร้ามัน แต่ไม่ปล่อยให้มันจมอยู่ในความเศร้าโศก เวลาจิตมันมีความเศร้าโศกเกิดขึ้นเนี่ย ให้รู้เข้าไปตรงๆนะ รู้ว่าจิตกำลังเศร้าโศกไม่ต้องแก้ เดี๋ยวจิตมันจะแก้ตัวมันเอง ภาวนาบางที หลายคนก็เป็นอย่างนี้ ภาวนาแล้วจิตมันเบื่อจิตมันสลดสังเวช จิตมันรู้สึกโลกนี้ไม่มีสาระเลย จิตใจรู้สึกแห้งแล้ง อันนี้มันเป็นทางผ่าน ว่าเราเห็นโลกแล้ว โลกไม่มีอะไรโลกมีแต่ทุกข์ไม่มีสาระแก่นสาร นี่พอเห็นนะจิตมันเกิดสลดสังเวชขึ้นมา เกิดความเบื่อหน่ายอยากจะหลุดออกไปอยากจะพ้นออกไป ให้เรารู้ทัน จิตมันเบื่อก็ให้รู้ จิตมันเห็นโลกไม่มีสาระแก่นสารให้รู้ จิตมันอยากพ้นออกไปให้รู้นะ เป็นทางผ่านที่นักปฏิบัติทุกคนเขาก็ผ่านทางนี้ พอเห็นตามความเป็นจริงมันเบื่อ นี่เบื่อแล้วมันก็ไม่มีทางหนีไปให้พ้น นะ คล้ายๆแหมมันไม่รู้จะไปทางไหนละ อยู่กับมันก็ทุกข์อยากหนีก็หนีไม่ได้ จะหนียังไงอ่ะเพราะไอ้สิ่งที่ทุกข์ก็คือกายกับจิตของเราเอง จะหนีไปไหน มันก็เอากายเอาจิตไปด้วย มันหนีไม่ได้ มันหนีไม่ได้มันก็อยากหนีเต็มทีก็คับข้องใจเครียด ก็ถูกความเศร้าโศกครอบงำใจ เสียใจ ให้รู้เข้าไปตรงๆเลยอย่าปล่อยให้อารมณ์ครอบใจ นี่เป็นเส้นทางผ่าน ที่คนเจริญวิปัสสนาเขาผ่านกัน พอเห็นแล้วก็มันก็เบื่อ เห็นตามความเป็นจริงแล้วโลกไม่เห็นมีอะไร มันเบื่อ มันเห็นความไม่มีสาระแก่นสาร เห็นโลกนี้มีแต่ทุกข์มีแต่โทษนี่เรียกอาทีนวญาณ ตรงที่มันเบื่อเรียกนิพพิทาญาณ เห็นโลกนี้เป็นอันตรายนะ เรียกภยตูปัฏฐานญาณรู้สึกไหมโลกนี้ไม่ปลอดภัย นะ แล้วจิตก็อยากจะพ้นไป เนี่ยมันเป็นกระบวนการ จุดที่ยังพลาดก็คือ สมาธิไม่พอ เพราะงั้นให้รู้จักพักบ้าง นะ รู้จักพักบ้าง พอสมาธิเราพอนะเราก็จะเห็น ความเศร้าโศกก็เป็นไตรลักษณ์ ความเบิกบานก็อยู่ใต้ไตรลักษณ์ ความสุขความทุกข์ก็อยู่ใต้ไตรลักษณ์ มันจะน้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะลงมาในมุมของไตรลักษณ์ทั้งหมด นี่คือเส้นทางที่ พอจิตมันอยากพ้นไปแล้วมันพ้นไม่ได้นะแทนที่จะนั่งร้องไห้ ดูเข้าไปตรงๆก่อนนะทำใจสงบขึ้นมาทำสมถะไหว้พระสวดมนต์อะไรก็เอา พอจิตใจสงบแล้วมันมีทางออกนะ มันระลึกถึงอะไรมันก็จะเห็นไตรลักษณ์ที่นั้น พอเห็นไตรลักษณ์มากเข้ามากเข้าต่อไปจิตก็จะเป็นกลาง ตอนนี้เรายังภาวนาไม่ถึงความเป็นกลาง มันเป็นทางผ่านนะ ต้องผ่านอย่างนี้ทุกคนแหละ นี่เราไม่ผ่าน เพราะกำลังเราไม่พอ สมาธิไม่พอปุ๊บเนี่ย เราก็ถูกอารมณ์เศร้าหมองครอบงำ งั้นทำความสงบนะ ความสงบแล้วมันเดินต่อได้ มันจะกลับมาดูไตรลักษณ์